ฮัลโหลสวัสดีวันนี้ก็อยู่กับ Paula พาเที่ยวอีกแล้ว วันเนี้ยคือไม่ได้พาไปเที่ยวนะ ไปหาร้านเพื่อนเว้ย คือเพื่อนอ่ะเปิดร้านทาโกยากิมานานมาก แต่เราก็ยังไม่ได้ไปสักที แล้ววันนี้ก็มีโอกาสได้ไป ไปรีวิวนางอะไรอย่างเงี้ย คือนางก็ชวนเราบ่อยมากแต่เราก็ยังไม่ได้มีโอกาสได้ไปไง ก็วันนี้มีโอกาสแล้วก็คือเดี๋ยวจะไปถล่มร้านนางกันเนาะ ก็จะไปดูกันว่าร้านนางเป็นยังไงอะไรเงี้ย ไม่ได้เจอกันนานคิดถึงคิดถึงมากเลย เจอกันนะ โอเค นี่ก็ขับรถมาถึงครึ่งทางแล้วนะ ยังไม่ถึงเลย แต่เราไม่รู้ว่าเรามันมันจะต้องเข้าทางไหนหรืออะไรยังไงอ่ะ คือเราหลงปะวะ ไม่รู้ว่าหลงหรือเปล่า
ไม่หลง <laughs> แถวนี้เราก็มาบ่อย มันจะหลงยังไงอ่ะ
คือเรามาไม่ถูกอ่ะ เทิดไทยอะไรนะ เทิดไทยยี่เทิดไทยสิบเก้าขับรถเที่ยวชอบชม
เราไม่ได้หลงเรารถติด
ไม่คือเราขับรถเที่ยวชมเมืองอะไรอย่างงี้ เราไม่เคยมากรุงเทพ
แหม
เราเป็นคนต่างจังหวัด เราคนกรุงเทพกรุงเทพจริง ๆ กรุงเทพ
เราเป็นคนหลังเขาที่อยู่หน้าเขา
ไฟแดงอีกแล้ว
เข้าใจใช่ไหม
คือแบบว่ารถรถมันติดมากเว้ยคือยังไม่ห้าโมงเลยอ่ะห้าโมงสามนาทีแล้วรถมันติดมากกับกรุงเทพอ่ะแล้วแดดก็ร้อนมาก
กรุงเทพแดดร้อนมากแต่บ้านเราอยู่กรุงเทพแต่เราก็หลงเราเรามากี่ทีเราก็หลงแต่บ้านเราอยู่กรุงเทพ
เออไม่เหมือนเหมือนกันบ้านอยู่กรุงเทพ
บ้านเราอยู่กรุงเทพ
แต่เราก็หลง ให้เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านเพื่อนนะจ๊ะเราจะไปหาเพื่อนรักกัน
คนก่อนจะลงไปเราก็ต้องฉีดนะคะ
บาย
ไม่งั้นเชื้อโรคเนี่ย เปิดไม่ได้เปิดให้หน่อย โอ้ยเชื้อโรคเอามือมาเอามือมาเราต้องฉีดถ้าฉีดไม่ต้องฉีด
อ่าไปเลย อ่าไปเลย
ต้องฉีด โอ้ยเชื้อโรคอ๋อไม่ใช่ไปเออแล้วเราฉีดแล้วนะคะ ไม่มีเชื้อโรคแล้ว สวัสดีค่ะ
โอเคแล้วก็
สวัสดีอีกแล้วฉากนี้เราจะตัดออกฉากนี้เราจะตัดออกเราถึงกันแล้วนะคะ ร้านร้านอะไรนะโทกายากิ
กี่โกยากิ
ที่โดเรมอนชอบกินอันนี้ ที่โดเรมอน
เราเมื่อกี้เราไปจอดรถมาตอนนี้เราก็ถึงแล้ว ปัดไปกล้องหน้าไปกล้องหลังเราต้องลุ้น
เดี๋ยวเราจะข้ามถนนก่อนนะคะ ขอขอตัวข้ามถนนแป๊บหนึ่งนะคะ
โน่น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 ร้านโน่นร้านโน่น
นู่นแล้วนู่นเลย
ร้านที่มีผู้หญิงเสื้อแดงอ่ะ
ไหนหน้านี่ไง
เออ นั่นแหละ นั่นแหละ นั่นแหละ
โอ
เออ สวย้นะ สวยนะ
ตัวเล็กๆจ้ำม่ำโอ้ยดอกสวยมาก สวยไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านเลยนะคะ
เดี๋ยวเราจะแบบว่าเข้าไปซื้อของเลยแบบว่า เราไม่ไม่ให้มันรู้ว่าเราอ่ะเป็นเพื่อนมัน แต่เราไปดูกัน
เดี๋ยวเราไปแกล้งพี่เขากันนะคะ จะดูว่ามันเป็นยังไง มาเลย
ว่ามันจะจำเราได้ไหม
ว่าเขาจำพี่เกมไม่ได้หรอก กันเหรอเขาทรายไหมเขาเขาก็จะมาหาอยู่นานเลยไม่เอาของ
ขายยังไงคะ
เอาแล้ว ลูกละห้าค่ะสิบแถมหนึ่ง
เชี่ย
เอางง เฮียเต็มเต็มๆเลยนะคะ
อันนี้อันนี้อันนี้ก็เพื่อนเรานะอันนี้เพื่อนเราเองนางเปิดร้านเออนางเปิดร้าน
ฉากนี้ไม่ตัดออกฉากนี้ไม่ตัดออก
ขายยังไงอ่ะหล่อน อันนี้เพื่อนเราเอง เพื่อนเราก็เปิดร้านมานานยัง
นานแล้วปีกว่า
เป็นปีเออ ปีกว่า
อร่อยมากนะ
เออเอาไหน
โอ้หน้าวัดอิน
เออ
เก้า นี่วัดอินเลยค่ะนี่
ก็ดีก็ดีฉันก็มาฉันก็
Happy tree. Yeah, what else happened?
Well, it uh, went pretty much like this.
If you want a Christmas day, I can give you a cup of cocoa. Even if it was cold, babe, don't worry, I'll be there for you. Every night I see you falling down there. Baby, you might feel like hurting, hiding down there.
ทำเก่งมากแบบมืออาชีพสุด
นี่ก็ชงเก่งค่ะทุกคน
เออ
ชงเก่งค่ะแม่ค้าเขินหมดแล้ว
เอาเรามีเพื่อนเป็นอย่างนี้เราก็ต้องชื่นชม
หิว GrabFood มา เอ้ยไม่ใช่ GrabFood foodpanda
ฟูแพนด้า
GrabFood เฉยเลย นี่ขายดีขนาดไหนคะทุกคนรับหิ้วเข้ามา ร้านนี้เขาซื้อสิบแถมหนึ่งอ่ะ งั้นเราต้องซื้อสักร้อยลูกให้แถมสิบ
ซื้อรอยโลกขอตั้งจากมันเนี่ยไม่มีไส้เลยนั่นแย่ไป
นี่ไงไส้ไม่เห็นเหรอ
อ้าว
อย่ามาว่าร้านฉันนะ
อย่ามาแกล้งเพื่อนรักนะ
ไม่กินไส้ขนมได้ไหม
กินไส้คนขาย
กินไส้คนขาย
ที่นี่เขารับคนละครึ่งด้วยมสามสามก็รับใช่ไหม เออ
อีกอย่างหนึ่ง
สอบฟง Shopee ค่ะ
ชอบมาก TrueMoney รับได้ด้วย จ่ายด้วย TrueMoney ก็ได้นี่สแกนจ่ายเลย
ถ่ายทุกแอปนะ
TrueMoney
เออ
แต่วัดดวงเอา
ทำไมวะไม่ได้เหรอ ไม่คือนางบอกว่ารับหมด แต่ไม่รู้ว่าจะเปิดอันไหน คือวันนั้นวันนั้นวันนั้นต้องเสี่ยงดวงเอา
แล้วแต่อารมณ์ แล้วแต่อารมณ์
เกิดว่าดวงวันไหนอยากขายอยากอยากขายอันนี้ ช่องทางนี้ก็คือขาย ถ้าไม่ขายคือปิดร้านเที่ยว
รวยเขารวย
รวยมาก
นี่สวยมากเห็นไหม
คนทำมาเหรอ ไม่
ทาโกยากิ ล้อเล่น
เพื่อนรักเพื่อนรัก
อาหารมาเสิร์ฟแล้ว
อุ้ยน่ากินอ่ะ
สัญญาก่อน ห้ามเป่า
ทำไมวะมันร้อนนี่ห่าจะแอบฆ่ากูทางอ้อมเหรอร้อนว้าย
แค่แค่แค่ทุกอย่าง
อันนี้อะไรกากกระเทียมเหรอหรือว่าอะไร
มันเป็นแบบเออกระเทียม
เหรอ
ประมาณ มันต้องใส่อยู่แล้วไงคุยน่ากินมากอ่ะ มาอุดหนุนกันได้นะจ๊ะ
อ๋อคีบเลยเหรอ
ร้านอยู่แถวเทิดไทยสิบเก้าเออ
เทิดไทยซอยเทิดไทย
หรือว่าหน้าวัดอินเนาะ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่า ซื้อลูกละห้าบาทสิบแถมหนึ่ง
นี่
เพื่อนเราเป็นคนขายเอง
อร่อยเลยต้องกลับมากินอีกรอบ
ใช่
ขายดีมาก
แล้วอร่อยด้วยเมื่อกี้
คนเยอะมาก
เมื่อกี้แอบชิมแล้ว
เออดูดิ
ห้าบาทสิบแถมหนึ่ง
คุณนะมึงอันนี้ก็วันนี้วันนี้มาหาแล้วคิดถึงมากคิดถึงที่สุดจะคืออ่ะจะจริงๆใจจริงอ่ะจะมาตั้งนานแล้วแต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้มา วันนี้มาแล้ว เออ ก็ขอให้เพื่อนขายดีๆ แบบนี้ปังๆไปตลอด แล้วก็คิดถึงเออก็ไปแล้วไปแล้วไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบายกันก่อน
เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วก็ดีใจกับเพื่อนนะเอาจริงๆแล้วอ่ะคือเพื่อนแบบมีธุรกิจ
ใช่เขามีกิจการเป็นของตัวเอง
อืมมีกิจการเป็นของตัวเองแล้วคือแบบ
แล้วคือขายดี
เราเห็นแบบนี้เราก็โอเคเราก็ happy กับเพื่อนด้วย
ขายดี แล้วคือพี่เขาพี่เขาทำแบบทำแบบมือโปรมากเลยโปร
ขายดีมาก เออ
professional มากเลยอ่ะ
คือมันคือเข้าใจว่ามันร้อนอ่ะ คือแบบทาโกยากิมันคือมันแบบมันต้องคลุกอะแล้วมันร้อนมาก
ใช่ แล้วพี่เขาไม่ใส่ถุงมือด้วยนะ คือเขาบอกใส่ถุงมือแล้วลำบาก
สุด เพื่อนกูนี่สุดจริงๆคิดถึงก็เลยมาหา ก็เดี๋ยวจะไปลองชิมดู เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนลองชิม เดี๋ยวเราจะมาชิมกันฝีมือน้องจอยเบอร์ตองเฮ้ยน่ากินอ่ะอืมมันแบบทาโกยากิแบบว่าอาวังหลังอ่ะ มันเหมือนกันเลย
ใช่ นี่อยากให้ทุกคนมาอยู่ในสถานการณ์ตอนนี้ คือกลิ่นมันหอมเย้ายวนจมูกมากกลิ่นโคตรเตะจมูกเลยอ่ะ
หอมมากหอมจริงๆ
อันนี้หอมจริง
หอมแบบไม่ได้อวยไม่ได้เงินค่าตัวนะคะกูบอกกูพูดเลย
ๆใช่
กูพูดเลยว่าไม่ได้ค่าตัวอย่ามั่น
อันนี้
กูจ่ายตังค์เอง
อืม นี่กินจนเหงื่อไหลย้อย
อืม เฮ้ย
เป็นไง
อร่อยมาก
อร่อยมาก
เฮ้ยอร่อยมาก
หายร้อนยังอ่ะอืมอร่อยจริง อันนี้ไส้อะไรอ่ะอุ๊ยอยากกินไส้สาหร่ายอ่ะ บอกเลยไส้โคตรแน่น
คือไม่ เออ คือไม่ได้อวยไม่ได้อวยเพื่อนตัวเองนะ แต่แบบว่า มันต้องลองจริงๆเว้ยคือจะได้รู้
ลูกละห้าบาทไส้โคตรแน่น
อือหือ
อันนี้คือพี่เขาไม่กักไส้ไว้เลย มีเท่าไหร่ใส่ มีเท่าไหร่ใส่ เอาแบบเอาให้แน่นๆเลยอ่ะ เดี๋ยวเราจะทิ้งช่องทางการติดต่อแบบเวลาใครจะมาซื้อใครจะมาสั่งไว้ก่อนไว้ใต้คลิปนะคะ
ใช่วีมากอร่อยมาก แบบอุ้ยอุ้ยอุ้ยปิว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 อือหือ
ดูสิ ไปเดี๋ยวเรากินกันก่อนนะคะ
ได้กินไปแล้วนะสำหรับทาโกยากิเบอร์ตองคือเป็นร้านของคุณจอยสิริรักษ์นะคะ ถ้าแบบว่าถ้าแบบรีวิวก็คือแบบอร่อยเลย แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนกินด้วยกันอ่ะ มึงมันอร่อยมากอันนี้แบบไม่อวยนะ แบบไม่อวยเลยแล้วก็ละหนึ่งเลยคือที่สำคัญคือที่ทุกคนแบบซื้อกันได้อ่ะหนึ่งเลย คือราคาถูกบางร้านอ่ะ ลูกละสิบนะ ลูกละสิบของของคนอื่นอ่ะ เท่ากับลูกละห้าบาทของเพื่อนนี่เว้ยแล้วคือแบบ
อันนี้คือ
มันใหญ่อ่ะ ลูกมันใหญ่แล้วกินได้แบบว่าเต็มคำเออไส้แน่นมากแล้วคือห้าบาทอ่ะ
ใช่ ใหญ่ไม่พอไส้แน่นมาก
คือแบบ ซื้อสิบแถมหนึ่งอ่ะ ได้สิบเอ็ดลูกอ่ะ ในราคาห้าสิบบาทอ่ะ
ใช่แล้วแล้วมีมันมีกี่ไส้นะมีปลาหมึก
มันคุ้มมากเว้ยมันคุ้ม ปลาหมึกกุ้ง
ปลาหมึกกุ้ง โบโลน่า
โบโลน่า
ปูอัด
อ่าปูอัดชีสแล้วก็สาหร่าย
ชีสแล้วก็ยำยำสาหร่ายอ่าฮะ
อร่อยหนึ่งเลยคืออร่อยสองคือแบบคุ้มสามคือถูกถูกแบบถูกเยี่ยวแตก
ห้าบาทเองห้าบาทเหรียญเหรียญบาทห้าเหรียญเองทุกคน
เยี่ยวลาดเลยดอก ใช่คือแบบมันดีอ่ะ คือมันดีเว้ย มากินนะ ร้านมันอยู่แถวเทิดไทยสิบเก้าคือคือถ้าเกิดว่าคนอยู่ย่านเนี้ย มาเข้าทางวงเวียนใหญ่อ่ะ แล้วก็เลี้ยวเข้าเทิดไทยอ่ะ มาประมาณประมาณห้าประมาณหนึ่งกิโลสองกิโลก็ถึงร้านแล้วร้านอยู่หน้าวัดอิน
ใช่เดี๋ยวเราจะขึ้น ขึ้นรูปร้านไว้ให้นี่
ใช่ ร้านอยู่หน้าวัดอินเนี่ยแต่ก็ของร้านเดี๋ยวให้ตรงนี้นะ
รูปร้าน
คืออร่อยมากมาลองกินดู เพราะว่านางอ่ะ รับทุกอย่างเลยทั้ง GrabFood ทั้ง foodpanda ทั้ง Go โอ้ยมีทุกอย่างไลน์มง
LINE MAN
LINE MAN มีหมด มีหมดมีหมดจริง ๆ แล้วคือแบบคุ้ม แต่ก็ขึ้นอยู่กับอารมณ์นางนะนางบอกว่าอยู่กับอารมณ์ของนางว่า
<laughs>
นางจะเปิดแอปไหน เพราะถ้าเกิดว่าวันไหนวันหนึ่งมา อยากเปิดแอปนี้ ก็เปิด อยากเปิดแอปนี้ก็เปิด
นางเป็นคนสวยเลือกได้
คือ นางเป็นคนสวยสวยเลือกได้ ก็สำหรับวันนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะสนุกมากวันนี้ได้มาลองมาลองชิม
สนุกไม่พอ อิ่มมาก
เอออิ่มมากแค่กล่องเดียวก็คืออิ่มแล้วอะคนละประมาณห้าหกลูกอะ
กล่องเดียวนี่ขนาดสองคนนะเนี่ย
เอออร่อยอร่อยแล้วก็
กล่องเดียวสองคน
สำหรับวันนี้ก็สนุกแล้วก็ขอให้เพื่อนขายดีๆ แบบนี้ตลอดไปก็อยู่กับในวงการขายแบบนี้ไปนานๆ ขอให้ร่ำขอให้รวย มีบ้านหลังโตๆแล้วก็อย่าลืมกู แค่นั้นนะคะบาย
ก็สำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ เราก็กำลังจะกลับบ้านกันแล้ว ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
ว่าใครอยากให้ไปกินที่ไหน ใครอยากให้ไปไหนก็ลองคอมเมนต์ใต้มานะ
อุ้ยช้างสามเสียนไว้ก่อน
เดี๋ยวมั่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 ว
ว่า